สำหรับใครนะครับที่กำลังมองหาสปอตไลท์อเนกประสงค์นะครับ ขนาดเล็กนะครับ ที่สามารถพกพาแล้วก็สามารถเอาไปไหนมาไหนได้สะดวกนะครับ ลองหาตัวนี้ไปใช้ดูนะครับ อันนี้ใช้กับแบตได้ทุกรุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของจีนหรือว่าของไทย หรือว่าของแบรนด์ไหนๆก็ช่างนะครับ สามารถใช้ร่วมกันได้ เพราะว่าขานะครับ สามารถปรับได้ ดูความสว่างนะครับของตัวสปอตไลท์อเนกประสงค์ของเรานะครับ อ่า เห็นไหมครับ สว่าง ปรับได้สองระบบนะครับ อ่า ระบบหนึ่ง อ่า นี่แม้นี่ก่อนนะครับ มันจะมืด อ่า เห็นไหมครับ สว่างเลย เหมาะสำหรับ พี่ๆช่างหรือว่าใครนะครับ ที่ไว้ฉุกเฉินหรือว่าไว้ตั้งแคมป์นะครับ ก็สามารถหาซื้อหาดูกันได้นะครับ ราคาก็ไม่แพงครับ ราคาไม่ถึงหลักร้อยแต่คุณภาพ ดีมากครับ